สวงสวรรค์ชั้นวิมานบน ทั้ง16ห้องชั้นบนชั้นฟ้า ขออัญเชิญเสด็จลงมาทุกแห่งหน เพื่อมาเป็นมิ่งขวัญในงานมงคล ตามอยู่บนแบบโบราณมีนานมา ทางโลกภพนามภพจบลำเนา บนยอดเขาทองทะเลบนเวหา ทั้งก็เก่งเขียนน้อยใหญ่ไตพระสถาน ในเคหารามรถชรดคลัง ทางวาสุกรีผู้มีฤทธิ์ ทั้งแต่ทิศบุรพา มาอีสาน ตลอดทั้งพ่อผู้ฤาษีผู้มีฌาน จงดลบันดาลมาช่วยด้วยเถิดน้ำกล้าวนั้นเทพย